อุมุชเปอร์สวัสดีค่ะ กลับมาพบกับช่องมดสาวลุยกินแซ่บนะคะ พอดีว่าวันนี้นะคะ เราจะมาทำเมนูข้าวเบ๊อะหน่อไม้นะคะข้าวเบ๊อะหน่อไม้ก็คือหน่อที่เราไปเก็บจากสวนจากออฟเมื่อวานนะคะ เราก็จะมาทำข้าวเบ๊อะนั่นเองนะคะ อันนี้ก็จะเป็นหน่อที่เราไปเก็บเมื่อวานแล้วก็เราก็มาทำการซอยเป็นแผ่นเป็นแผ่นอย่างนี้นะคะ อันนี้คือล้างแล้วนะคะ นี่ตั้งหม้อแล้ว เราก็จะใส่ลงไปค่ะ ใส่ไปเลย อันนี้ก็คือจะเป็นเมนูข้าวเบ๊อะนั่นเองนะคะ หน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ข้าวเบ๊อะนี่เป็นเมนูขึ้นชื่อของกะเหรี่ยงขาวนะคะกะเหรี่ยงแดงก็กินค่ะ <laughs> อันนี้ก็จะเป็นหมูป่านะคะ หมูป่าที่เขาเลี้ยงไว้นะคะ นี่เป็นกระดูกหมูป่าค่ะ ใส่ลงไป อันนี้คือล้างแล้วนะคะ ต่อด้วย เราจะใส่ข้าวสารนะคะ ไม่ต้องใส่เยอะนะคะ ประมาณสักครึ่งก๊อกพอแล้วนะคะ อันนี้ก็คือที่จริงอะ <laughs> ฟ้าบอกว่าให้เอามานะคะ หนูนึกว่าจะใส่หมดนี่ไม่ใช่ค่ะ ถามว่าโอ้ยสองคนจะกินหมดได้ยังไงที่ไหนได้ ฟ้าบอกว่าเอามาท่านเยอะเชียวทำไมไม่ใส่กล่องมา <laughs> พอดีเป็นคนซื่อค่ะ <laughs> ก็เขาบอกว่าอยู่ในถังสี <laughs> หนูก็เลยยกถังสีมาเลย ล้างเกลือ มาได้เหรอแก้วกินแล้วเมกี่พาป้ามา
เตะเลย
ที่เราเมเลยนะ ซื้อแก้วเมกี่พา นี่ค่ะทุกคน อันนี้เราจะไม่คนนะคะ เดี๋ยวเราจะรอให้น้ำเดือดนะคะ เดี๋ยวมันก็จะเข้ากันเองค่ะ แต่ว่า เวลาที่ข้าวมันแตกนะคะ เนี่ยค่ะ ถ้าข้าวมันแบบเหมือนมันจะกลายเป็น ข้าวสวยอะค่ะ เราก็ต้องคนนะคะ ไม่งั้นมันจะติดก้นหม้อค่ะ ถ้ามันติดก้นหม้อแล้วมันก็จะไหม้ค่ะ <laughs> ตอนนี้ก็รอให้น้ำเดือดค่ะ คนนี้เราก็จะใส่เกลือลงไปนิดหน่อยนะคะ ต่อด้วย รสดีนะคะ รสดีนี่กะเอาเองนะ แค่นี้พอแล้วค่ะ ทุกคนคะ นอกจากเราจะทำแกงข้าวเบ๊อะหน่อไม้นะคะ เราก็จะมาแกง ทำแบบมันเหมือนน้ำพริกอะค่ะ น้ำพริกเห็ดหอมอะค่ะ อันนี้ก็จะเป็นเห็ดหอมนะคะ หอมมาก อันเนี้ย ไปแกงก็ได้ ไป ทำน้ำพริกก็ได้นะคะ ส่วนมากเขาก็จะไปจี่ไฟแล้วก็ ไปทำน้ำพริกอะค่ะ แต่ว่าอีกอันหนึงหนูก็จะทำแบบเหมือนคล้ายๆอุบอะค่ะ อุบเห็ดหอมอร่อยมาก นี่นะคะ นี่เราล้างแล้วได้เยอะมาก ได้เยอะมากนะคะ แล้วก็หน้านี้ อันดับหนึ่ง เห็ดอันดับสอง อะไรเอ่ยฟ้า หน่อไม้ ฟ้านี่นะ ใส่หัวอย่างเดียว มีคนถามนะคะว่าใครถือกล้องนะคะ ฟ้าค่ะ ขอเสียงหน่อย ร้องเหมือนฟ้าร้องอ่ะ ปั๊มปั๊ม นี่ ฟ้าไม่เล่นด้วยนะคะ เล่นคนเดียวก็ได้ ทุกคนค่ะ ตอนนี้เราก็จะมาทำ ตำเครื่อง ข้าวเบ๊อะค่ะ อันดับแรก เราจะใส่พริกลงไปนะคะ พริกก็อุ้ยดึกดำบรรพ์มาก เฮีย มาเฮีย
บลี
มาเฮีย
หวานกะเตลอ
มาเฮีย บ้านเหรอ ไอ้ฟ้าคือแค่เนาะ ทุกคนหนูจะใส่พริกลงไปนะคะ นี่ค่ะ แล้วก็ต่อด้วย นี่ใครรู้จักบ้างของอร่อยบนดอยนะคะ เดี๋ยวเราจะใส่กั้งลงไปไม่ใช่ เราจะใส่เมล็ดลงไปนะคะ อันนี้ก็จะเป็น เม็ดตะไคร้นะคะ ตะไคร้ป่าค่ะ ใส่เยอะก็เดี๋ยวมันจะฝากเอานะ ใส่แค่นี้พอแล้วเนาะ เนี่ยฟ้า นี่นะคะ ก็ใส่กระเทียมลงไป ติดแล้วเลิกกระเทียมขอด้วย เราก็จะใส่ลงไปนะ ที่จริงนี่ หนูจะใส่ เกลือนะ เกลือเม็ดค่ะ แต่ว่าฟ้าบ้านฟ้ามีแต่ เกลือป่นนะคะ นี่ตำให้ละเอียดไปเลย นี่ค่ะทุกคน แกงข้าวเบ๊อะของเราก็คือ เราใส่เครื่องแล้วนะคะ ที่เราตำเมื่อกี้ค่ะ แล้วก็ข้าวมันก็แตกออกมาแล้วนะคะ หน่อก็สุกแล้ว เราก็จะทำการคนเรื่อยๆนะคะ ให้แบบมันเข้ากันอีกนิดนึงค่ะ เดี๋ยวเราก็จะได้กินแล้วค่ะ ตอนนี้ฝนก็ตกลงมาอีกแล้ว บรรยากาศก็คือน่านอนมากค่ะ กินอิ่มแล้วก็นอนเลยค่ะ ว้าว บรรยากาศคือดีมากๆ ทุกคนหนูไม่ได้ร้องไห้นะพอดีว่าควันเข้าตาค่ะ ดู ฟ้าก็อยู่นู่นค่ะเห็นไหม ฝนก็ตกนะคะ คนคะเราตอนนี้นะคะเราก็จะมาทำอุบเห็ดหอมนะคะซึ่งเครื่องแกงของเราก็จะมี พริก เกลือกระเทียมหอมแดง ราก ผักชีค่ะ แล้วก็จะใส่ถั่วเน่าแผ่นหนึ่งแผ่นนะคะ ขมิ้นด้วยค่ะ ตอนนี้เราก็ผัดเครื่องแกงให้มันหอมๆก่อนนะคะแล้วก็ อันนี้ไม่ใช่แบบ ร้องไห้ด้วยมันจะเพิ่มความอร่อยไม่ใช่นะคะควันเข้าตาค่ะ เครื่องแกงน่าจะหอมแล้วนะคะแล้วก็จะใส่ นี่ค่ะมะเขือเทศลงไปนะคะ ทุกคนคะตอนนี้ก็คือพริกแกงของเรา หอมได้ที่แล้วนะคะ เราก็จะมาใส่เห็ดหอมที่ล้างไว้นะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ทุกคนเห็ดของเราก็ใกล้สุกแล้วนะคะ คนให้แบบมันเละๆเลยค่ะ อร่อย ทำกับข้าวปลาใส่บัวขั้นตอนสุดท้ายใส่ต้นหอมผักชีลงไปค่ะ นี่แค่นี้เราก็ได้กับข้าวอร่อยๆนะคะเมนูอุ๊บเห็ดหอมนั่นเองนะคะ ทั้งร้อนทั้งหนาวทั้งฝนนะคะ ไม่รู้จะโฟกัสอันไหนดีนะคะ นี่ทุกคนสุกแล้วหน้าตาก็จะประมาณนี้เลยค่ะ มากินข้าวด้วยกันค่ะ ทุกคนคะตอนนี้กับข้าวเราพร้อมแล้วค่ะ เรามากินข้าวด้วยกันนะคะ เนี่ยเยอะมาก หม้อหนึ่งข้าวเราสองคน หนูจะกินแกงข้าวเบอร์นะ ไม่เน้นข้าวนะ ฟ้าล่ะ ฟ้านี่ต้องเอาแบบสองทัพพีนะคะ
เออมาดูอะ
อันนี้ของฟ้านะคะ กินเยอะๆนะคะ นี่ทุกคนเดี๋ยวเรามากินข้าวกันค่ะ อร่อยปะ ยังไม่ได้กิน <laughs> อร่อยไม่อร่อยก็ต้องอร่อยใช่ไหม
อ่ะ
เอาความจริงอร่อยไหม
ดี
วีเนาะ โอ้เรามีแบบท่ามกลางสายฝนนะคะ กินข้าวท่ามกลางสายฝนนะคะ อย่าบอกว่า อร่อยแน่นอน ว้าว
อืม
ยังเคี้ยวไม่หมดย่าใส่แล้วยัง
เหลือเยอะ
โอ้
เหลือเยอะ
ว้าว เนี่ยแหละ กินข้าวอร่อยไม่อร่อยต้องดูที่ คนชอบนะคะ เราชอบอะไรมันก็มักจะอร่อยเสมอค่ะ หนึ่งสองสาม ทุกคนตอนนี้นะคะ เราก็จะมากินข้าวเบ๊อะ ข้าวเบ๊อะเนี่ย ถ้ากินให้อร่อยอ่ะ มันไม่ค่อยเผ็ดใช่ไหม มันก็กินกับพริกค่ะ ยัดใส่คำโตๆนะคะ เข้ากันเข้ากัน อร่อย ไปหาข้าวเกรียบพริกสดอร่อยมาก ฟ้าทำไมทำได้อะ
อ่ะฮะ
<laughs>